ตลาดหุ้นไทย กำลังตกอยู่ในวิกฤตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง และ การปรับตัวลงรอบนี้ต้องถือว่าเป็นรอบใหญ่ ลงมายืดเยื้อลงมาแรงๆ และลงไปลึกสุดอย่าง โดยไม่อาจคาดหมายว่า รอบขาลง จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ แนวรับของดัชนีทุกแนวรับถูกทำลายเรียบเลยนะครับ 1,500 1,450 และกำลังมองกันว่าอาจจะลงไปถึง 1,400 จุด เพราะไม่มีข่าวดีอะไรเลย และที่สำคัญต่างชาติขายหนักครับ อย่างเมื่อวันอังคารที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา เทขาย 4,440 ล้าน ใครจะไปรับอยู่อ่ะ รายย่อยพยายามเข้าไปสู้ครับแต่ตายครับสู้แล้วตาย คือรับไม่อยู่หุ้นลงไป 22 จุดมาปิดที่ 1,447 จุด ต้องบอกว่าในไตรมาสสุดท้าย แนวโน้ม 2 เดือนกว่าที่เหลือก่อนปิดฉากหุ้นปีนี้ ยังไม่มีสัญญาณความสดใส ไม่มีสัญญาณการกลับมา ของต่างชาติและไม่มีข่าวดีที่รอคอยด้วย ก็ต้องบอกว่าน่าห่วงนะครับ และคนที่จะบาดเจ็บหนัก จาก การทรุดตัวของตลาดหุ้นในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมา คือนักลงทุนรายย่อยครับ เพราะเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ ตัวเลขล่าสุดรายย่อยปีนี้ซื้อไปนะ 109,000 กว่าล้านครับ ขณะที่ต่างชาติขาย 162,000 กว่าล้าน ตัวเบาไปนะครับ ขายมาตั้งแต่ต้นปีซื้อเดือนเดียวนะครับ 20,000 กว่าล้านเดือนกุมภาพันธ์ มกราก็ขายกุมภาซื้อหลังจากนั้น7 เดือนต่อมาขายตลอด และไตรมาสสุดท้ายก็มีแนวโน้มจะขายปีที่แล้วต่างชาติซื้อหุ้นสุทธิสะสมเนี่ย 202,000 กว่าล้าน ที่ซื้อไปปีที่แล้วอาจจะขายเททิ้งมา ในปีนี้ หมดเลยอีก2 เดือนกว่า อีก 30,000 กว่าล้านนะครับก็ครบ 200,000 ล้านแล้วที่ซื้อไปปีที่แล้ว ต้องบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์แวดล้อมตลาดหุ้น หาข่าวดีไม่เจอ ค่าเงินบาทก็อ่อนยวบทะลุ37 บาทต่อดอลลาร์นั่นเกิดจากว่า ต่างชาติเทขายทั้งหุ้น ทั้งพันธบัตร รัฐบาล แล้วเอาเงินบาทขนเงินบาทไปแปลงเป็นดอลลาร์ขนกลับบ้าน เงินบาทที่อ่อนยิ่งไปกระตุ้นการขายทั้งขายหุ้นขายพันธบัตรมากขึ้น ดังนั้น แนวโน้มนะครับ หุ้นเรายังมองไม่เห็นว่าก้นเหวในรอบนี้อยู่ตรงไหน และนักลงทุนนะครับ รายย่อยๆ ที่สู้กันแบบหมดเนื้อหมดตัวสู้ตายอ่ะ กระสุนหมดกันไปแล้ว ส่วนใหญ่นะครับได้แต่นั่งดู หุ้นลงไป คนที่มีเงินเหลือครับ ถนอมเงินไว้รักษาเงินไว้ รอจะช้อนจริงๆเนี่ยเขาบอกให้ไปดูกันอีกทีหนึ่ง 1,400 จุด ซึ่งก็มีโอกาสนะครับอย่างระยะสั้นเนี่ย มันยังมีข่าวร้ายประดังมาตลาดหุ้นต่างประเทศก็ไม่ดีผันผวน ไปทั้งโลกนะครับ และเราเศรษฐกิจภายในก็ย่ำแย่จะหวังการท่องเที่ยวในเมื่อเศรษฐกิจจีนก็ไม่ดี งั้นการท่องเที่ยว จีนเป็นลูกค้ารายใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวรายใหญ่กลุ่มใหญ่ เมื่อจีน เศรษฐกิจไม่ดีการท่องเที่ยวก็น้อยลง คนจีนที่มาเที่ยวประเทศไทยก็ใช้จ่ายน้อยลงด้วยงั้นรายได้จากการท่องเที่ยวเราหวังมากไม่ได้ แล้วจะหวังอะไรล่ะครับไม่มีอะไรหวังจริงๆครับหวังว่าอย่างเดียวก็คือว่า หุ้น จะลงสุดก้นเหวในเร็วๆนี้ ถ้าถึงก้นเหวแล้ว ซึมซับรับข่าวร้าย ปรับฐานสะเด็ดน้ำแล้วคงจะทรงตัวขึ้นมาใหม่และไปรอนะครับว่าปีหน้าจะมีสัญญาณอะไรดีๆ เหลือหรือไม่ ส่วนปีนี้ ไม่เหลืออะไรครับ พี่น้องนักลงทุนรายย่อย ทำได้อย่างเดียวครับเฝ้าดูเหตุการณ์ และไม่ต้องไปลงสนามไปช้อนซื้อของแพงจากฝรั่งเพราะว่าเก็บมาเยอะแล้วเจ็บเนื้อเจ็บตัวมาหนักแล้วนะครับ รักษาชีวิตไว้ รอคอยโอกาสใหม่ปีหน้า หุ้นอาจจะสดใสครับ